เนี่ย ผมจะกลับไปคืนนะครับผม
เขาก่อน เอาอะไรไป
ท่านปู่ผมไม่รู้ ว่าผมทำอะไรนะ
มันไม่ควร
ครับผมขอโทษครับ ผมขอโทษครับท่านปู่ ยังไม่คืนครับ ผมต้องขอโทษจริงๆนะครับ
ไม่เป็นไร แล้วนี่มาคนเดียวเหรอ
ใช่ครับ ผมมาคนเดียว
เจ้าแฝงล่ะ
แล้ววันนี้ พี่แฟรงค์ลงไปหาเสือข้างล่าง ก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆทุกคนกันด้วยนะครับผม ก็วันนี้เนี่ยเนื่องจากที่ผมเนี่ยได้หาย จากเป็นไข้แล้วนะพี่ๆผมก็จะเดินทางมาหาท่านปู่นะครับเพื่อผมเนี่ยจะมาขอโทษเรื่องที่ผมเนี่ย ได้เข้าไปในเขตที่ ท่านชายเนี่ยเคยบอกนะครับว่าอย่าเข้าเกินนะผมก็จะไปขอโทษเป็นท่านปู่เลยนะครับผม ไม่รู้ว่าท่านปู่เนี่ยจะให้อภัยผมเปล่านะไม่รู้เอางี้พี่ๆเดี๋ยวเราจะเดินทางไปเลยนะพี่ๆนะ ถ้าเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปกันเลยใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับผม ก็เอาแล้วนะพี่ๆตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าสถานที่เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเยอะมาก และผมเนี่ยก็มาคนเดียวนะครับผม โอ้เหมือนว่าน้ำเนี่ย จะเปลี่ยนสีด้วยนะครับผม โอ้ น้ำสีน่ากลัวมาก วันนี้เนี่ยผมจะเดินทางไปขอโทษท่านปู่เลยนะครับ เรื่องที่ผมเนี่ย เข้าไป ในเขตที่เขาเนี่ยห้ามเอาไว้นะครับผมแต่ผมก็ ที่ผม มากับพี่แฟรงค์รอบนั้นเนี่ยคือผมเห็นว่ามันเนี่ยสว่างมันก็ สวยนะครับผมก็เลยแค่ไปวิ่งไปเก็บนะครับผม วิ่งไปเก็บ ผมก็รู้สึกผิดนะก็เลยจะมาขอโทษท่าน โอ้ทุกคนเหมือนว่าน้ำเนี่ยมันจะเยอะขึ้นนะครับผม ดูนะครับน้ำเนี่ยมันเยอะขึ้นนะ มีจานอะไรนะ จะเจอจานเก่าๆเก็บไว้ก่อน ไม่ดี เราจะไม่เอา เรามาถึง ที่ที่เคย เจอท่านหญิงเพชรครั้งแรกแล้วนะครับ ก็น่าจะจำได้นะครับ ที่เราเนี่ยเจอท่านหญิงเพชรครั้งแรกเลย สถานที่เนี่ย ก็ยัง ดูเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ นี่นะพี่ ไปเดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินขึ้นไปต่อ ขออนุญาตกันนะ ผมขออนุญาตท่านปู่กับท่านชายนะครับ ขออนุญาตเดินทางเข้าไป เพื่อหาท่านปู่ด้วยนะครับผม ก็ทุกคนนะ วันนี้เนี่ยเหมือนว่า ถ้ำเนี่ย เปิดและปิดนะ ถ้ำนี้เนี่ยไม่รู้ว่ามันมีอะไรนะข้างในนะ เดี๋ยวเราต้องไปดูอีกฝั่ง คือฝั่งนี้จะไม่เห็นนะ อ๋อเปิดนู่น ดูเจอ ข้างในนู่นนะ มันจะมีพุ่งเนี่ยบังเอาไว้นะ นี่นะพี่ ก้อนหินลูกนี้ก็มันแปลกมากเลยนะดูพี่มันขึ้นนะ มันเหมือนก้อนอื่นๆนะ ที่นี่ก็มีความสวยงามมากเลยนะครับ ก้อนหินเนี่ยก็เป็นชั้นๆๆเลยนะ ดู ผมเนี่ยมาคนเดียวนะไม่ได้พา ใครมาสักคนนะ เพราะว่า ผมเนี่ยเป็นคนทำผมก็ต้องมาด้วยตัวเองนะครับผมพี่ โอ้เดี๋ยว ตรงนี้มัน ห้ามเปิดนะครับ ผมก็รู้สึกกลัวๆอยู่นะครับที่ จะเจอกับท่านปู่แบบ ตัวต่อตัวนะพี่ๆแต่ผมก็ต้องไป ขอโทษแล้วก็ไปไหว้เขา เพราะว่าเราเนี่ยทำผิดนะพี่ ดูวันนี้น้ำมันดูแปลกๆเป็นสีเขียว ยังไงไม่รู้นะครับ ไปเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปกันเลย ที่นี่นะมันมีความสวยงามมากเลยนะ ไม่รู้ว่า มันมีร่องรอยอะไรด้วย เห็นไหม ใครเป็นโพรงอะไรสักอย่าง เหมือนมีตัวอะไรด้วยอะ ไปเดี๋ยวเราไปกันเลย โอ้น้ำมันเหมือนน้ำจะลึกนะ โอ้ยอุ้ย โอ้น้ำลึกมากเลย โอ้ ทวน ท่านปู่ เจ้า เอานะพี่ๆนะ เราทำผิดเราก็ต้อง ขออนุญาตตั้งกล้อง
มึงมาเลยเหรอ
มาแล้วครับผม ก็ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับท่านปู่ผมขออนุญาตตั้งกล้องก่อน ทุกคน ไม่รู้ว่าตอนนี้ท่านปู่ จะ โกรธผมไหมนะ โอ้ ไปพี่ๆ อ๋อแล้วพี่ๆ ผมเนี่ยลืมบอกนะผมก็จะ มาคืนท่านปู่นะครับ สิ่งที่ไม่ใช่ของของเราเนี่ย ผมจะกลับไปคืนนะครับผม
เขาก่อน เอาอะไรไป
ท่านปู่ ผมรู้ ว่าผมทำอะไรนะครับ
มันไม่ควร
ครับผมขอโทษครับ ผมขอโทษครับท่านปู่ เรามาคืน ผมต้องขอโทษจริงๆนะครับ
เป็นไร แล้วนี่มาคนเดียวเหรอ
ใช่ครับ ผมมาคนเดียว
เจ้าแฝงล่ะ
แล้ววันนี้ พี่แฟงลงไปหาเสือข้างล่าง วันนี้ท่านชายไม่อยู่ครับ
ท่านชายเขาไม่อยู่ มันไม่ใช่ของ เองมันเอาไปไม่ได้หรอก
ครับผม
มันมีเจ้าของ
ต่อไปเนี่ยผมจะไม่ขึ้นไปด้านบนนะครับ
ไม่เป็นไร ขอให้โอกาสอีกรอบนึง
เดี๋ยวมา เอาละ ท่านปู่เนี่ยให้โอกาสผมนะครับ เหมือนว่าคล้ายๆว่าผมเนี่ยจะไม่รู้นะท่านปู่ให้โอกาสอีกรอบนึง
ข้าให้โอกาสเจ้า
ครับ
เองมันคือมันยังเด็กเองไม่รู้หรอก
ครับผม
ข้าเข้าใจ
ครับผมต้องขอโทษจริงๆนะครับ เอาละพี่ ท่านปู่ว่า ท่านปู่ไม่โกรธใช่ไหมครับผม
ข้าไม่โกรธหรอก
ใช่ ผมก็รู้สึกผิดนะพี่ๆนะ ที่ทำอะไรลงไปแบบนี้ แต่ผมเนี่ยสัญญาเลยที่หลังเนี่ยผมจะไม่ทำอีกนะครับผม
ดีแล้ว ที่เองมาคืน
ครับผม
ตอนที่เจ้าเอาไปครั้งแรก เจ้าต้องเจออะไร รู้ใช่ไหม
ใช่ครับผมเจอแน่ครับ
ข้ารู้
เหมือน
เองป่วยใช่ไหม
ใช่ป่วยด้วย ก็
นั่นแหละที่เองเอาของที่นี่ไป มันไม่ควรเอาไป
อ๋อ อ๋อป่วยด้วย ก็ทุกคนนะ ตอนที่ผมเอากลับไปครั้งแรกเนี่ยผม ก็รู้สึกไม่ค่อยสบายนะครับแล้วก็ผม ตกกลางคืนมาเนี่ยผมก็ คนเนี่ยหลับกันหมดแล้วนะพี่ๆแต่ว่าผมเนี่ยไป เหลือบตาไปเจอตรงประตูเนี่ยมันเหมือนว่ามี ชายร่างใหญ่เป็นสีดำเลยตัวดำเมี่ยมเลย
นั่นแหละ เขาจะไปเอาของ
ใช่
ที่เองเอาไป
ครับผม นั่นนะ คือผมเนี่ยก็คือวิ่งกลับไปในที่นอนเลยนะครับ คือตัวใหญ่แล้วก็น่ากลัวมาก อ๋อเขาจะไปเอาคืนใช่ไหมครับ
ใช่ดีนะที่เอง กลับมาคืน
ครับ
เมื่อคืน เองก็ต้อง
เมื่อคืน ผมคืน <laughs> ผมเข็ดแล้วตั้งแต่เจอไอ้เงาปริศนาสีดำนั่นนะ
เมื่อคืนเองก็ต้องเจอใช่ไหม
ใช่ครับ
มีบ้านหลังเก่า
ใช่ ใช่ผมเจอสองรอบนะ
ตรงบ้านไม้
ใช่ ใช่
นั่นแหละ
ผมเจอตรงบ้านไม้รอบหนึ่งแล้วก็ตรงหน้าประตูรอบหนึ่งนะครับ ผมก็รู้สึกผิดนะครับพี่ ที่ผมทำอะไรลงไปแบบนี้ แต่ผมก็ได้มาคืนแล้วก็ท่านปู่ก็ได้ให้อภัย ถือว่าผมไม่รู้นะครับ
นายยิ่งเพชรสบายดีไหม
สบายดีครับ แต่ว่า เขาเริ่มหายแล้วที่เขาเนี่ยเป็นไอเนี่ยครับ ไข้หวัดใหญ่ครับ ก็ท่านหญิงเพชรเนี่ยได้หายแล้วนะทุกคน ก็พี่แฟรงค์เนี่ยได้พา ไปทำธุระข้างล่างนะครับวันนี้เลยไม่ได้มาด้วยกัน ผมก็เลยมาคืนท่านปู่แล้วก็มาขอโทษด้วยนะ ท่านปู่สบายดีไหมครับผม
ข้าสบายดี ข้ารอตรงนี้นานแล้วรออันนี้
อ๋อ
ข้าคิดแล้ววันนี้ เจ้าต้องมาให้ข้า
ครับผม ก็ทุกคนครับ ผมเนี่ยได้มาคืนแล้วนะครับ ทีหลังเนี่ยผมก็จะไม่ทำแล้วก็ไม่ เอาอีกแล้วครับผมก็จะเชื่อพี่แฟงด้วยนะครับ
ออกไปได้แล้ว
ครับผม ก็ผมขอตัว กราบก่อนนะครับผม เอาผมจะเดิน ขอลานะครับท่านปู่ เอาแล้วนะครับทุกคนผมก็จะขอตัว กลับไปก่อนนะเพราะว่า ท่านปู่เนี่ย เราจะไม่รบกวนท่านปู่นะพี่ เอาแล้วพี่ตอนนี้ผมจะขอกราบก่อน ไม่รู้ว่า ท่านปู่เนี่ยพอใจผมไหม เนี่ยเขาก็บอกว่าไอ้นั้นแล้ว ไม่เป็นไรนะ ผมก็รู้สึก ผิดมากๆเลยนะครับผม แต่ผมก็รู้สึกโล่งใจขึ้นมาแล้วที่ได้มาคืนท่านปู่นะครับ เพราะว่าคืนแรกที่ผมเอาไปเนี่ยผมก็เจอ ชายร่างใหญ่เงาสีดำเลยนะ คืนแรกเนี่ยผมเจอตรงประตู ตรงหน้าประตูนะครับเหมือนว่าคล้ายๆเขามายืน แล้วผมก็วิ่งกลับไป แล้วก็ อีกคืนหนึ่งอ่ะ ที่ผมได้เดินออกไปข้างนอก ผมก็ไปเจออยู่ตรงบ้านไม้นะ เขายืนอยู่ตรงบ้านไม้ยืนมองผมเลย ผมก็รีบวิ่งกลับไปเลยนะ เอางี้พี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอตัวลากลับไปก่อน เพื่อ จะรีบเดินทางกลับบ้านนะพี่ๆนะ เพราะว่า ผมเนี่ยได้มาคืนท่านปู่แล้ว แล้วที่หลังเนี่ยผมก็จะไม่ทำอีกนะพี่ๆผมก็ต้องขอโทษพี่ๆทุกคนเลยนะครับผมที่ผมทำอะไร ลงไปไม่ดีนะ เอางี้นะผมก็ต้องขอตัวลาพี่ๆ FC ทุกท่านกันไปก่อนนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ผมด้วยนะครับผมแล้วคลิปนี้ผมจะให้พี่แฟรงค์ลงนะเพราะว่า ผมก็มาถ่ายให้พี่แฟรงค์เอางี้ขอตัวลาทุกๆคนกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม